ขออนุญาตเบิ่งหลังเลยเด้อ
จ้า
<laughs> ออกข่าวหันนะ คลองสองว่าซั่น
ข้าวซอ
ไอ้หัวงัวเอามากองเป็น10ล้อไป <laughs>
โอ้เอามาเห็นอย่างคะ
เจ้าเพิ่นเอาประเทศถิ่มโอ้ว่าหาผู้รับผิดชอบอยู่คลองสองวะ
หัวโค้งมันนี่บ่ค่ะ
หัวคักๆนี่เขาก็บ่ต้มเขาก็บ่ต้มเอา
หัว เออคือไม่ต้องเอาเนื้อเอาหนังมันเนาะ
เนื้อ เออยังมันซุ่มอิสลามบ่คือคนไทยวะ
แม่นบ่อิสลามเขาสิขาหลายปานนั้นติ
โอ้ยเขากินคักเด้ คนไทยก็กินคักอยู่ดอก
ก็คือหลาย หลายเที่ย
โอ้เจ้าว่าอันห้วยจัดการก็ดีกว่าหันว่าหนังหัวมันก็กินได้ด้วยเนาะ
กินได้อยู่ค่ะกินบ่ได้แต่กระดูก
เออซุมสิแม่นโรงงานวะเอาเนื้อส่งไปต่างประเทศผมว่า
สงสัยเนาะ จ้ะ แต่ตามจริงร่องงานมันก็น่าสิไอ้นั่นอยู่เด้อ
ไอ้แม่นทั้งบ้านเฮานี่มันต้มกินได้อยู่เด้
มันก็ไหนอยู่ชำแหละนั่น
จังหวะมันแบบไรก็ยังว่าออกข่าวว่าหั่นน่ะ
งานมันน่าสิต้ม แล้วแหละเอาเนื้อเอาหยัง
นั่นแหละ
เออ
เอาหัวสมองหัวสมองหายเลยเนาะ
อันนี้เขาใส่เข่าอยู่บ่ไอ้
จ้ะบวชจ้ะ
มีแต่กระเทียมเนาะ
กระเทียมค่ะ
เอ
เทียม
อคักเออ แม่นแท้ได้มันงัวมาแฮงหอมบ่นี่เนาะ งัวอันกระจอนบ้านเฮามันคักเนาะ
จ้ะ
ไปเด้อสิแล้วล่ะคือ ยันคำทาง <laughs> เอาอะไรเป็นปุ๋ย นี่เพิ่นผลิตเองได้นี่เจ้านี่ ไปแวะเบิ่งโรงงานผลิตวะ เขาค่าเขาท่าอยู่ ใช้ละของข่อยได้หรอวะ เอาใส่ให้มันมีอยู่หาเจ้า
อันนี้ก็คือ
หาเจ้า
มาอันนี้คือ200แล้ว
เออ
อันสุก4อัน
ใช้
อันดิบ4อัน
อันแบ่งได้ให้หาเจ้าไม่หาพูด แบ่งแน่ <laughs> เฮ็ดได้เด้อ แล้วหาเฮือน
จ้ากำลังย่างอยู่จ้ามันยังผสม
หาเฮือนโอ้เพิ่นแพ็คโอ้เพิ่นแพ็คแล้วเนาะ
มันเป็นยังว่าเป็น
โอ้
เจ้ามันขายบ่ทันเลย
อันนี้กินได้เลยบ่เอ้ย
จ้าอันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้คู่เลยสิเหรอ
เออ
มันปะ
หาเจ้านะหาถุงซะเฮ็ดหาถุงหาถุง อันนี้สองบ่เด้
อันนี้หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่ง
โอ
อย่างละอัน
้
อันนี้ให้ ไหน
โอ้ยหาสิแบ่งกันได้เอายาดอกเอาจะเฮ็ดอันเป็นหาด เออ เขาสิใส่ถุงให้เขาเจ้าถือนะ เป็นจักร้อยเลย
400จ้ะ
เอาเพิ่มอีกร้อยนึง เด้อ หาได้500 <laughs> เพิ่นบ่เอาบ่
อย่างบ่ทัน
เออเพิ่นจะกินย่าง
จ้ะ
จะเข้าทาได้อยู่บ่ โอ้ประเทศนั้นนี่ <laughs> เอา คักอยู่ โอนเด้อใส่บอลได้บอลโอน
ค่ะ สแกนได้เลยแถมข้าวเหนียวให้ ไม่จะเอา อันนี้ให้เป็นถุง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 ไปเลย
อันที่อีกอันนึงก็เป็นคู่ยังสิอันนึงน่ะ
โอเค
แม่นบ่
จ้ะ อย่างครับ
ใช้หลายอยู่บ่หมกสด ผมแป้งนัว
บอค่ะ รับประกันเลยอยู่นี่
ก็แล้วมันสดบ่
เน้นแบบเกลือ
แมนอยู่
มันค่อยสิ ดั้งเดิม
เรื่องนี้ก็ดี <laughs> ตั้งเดิมเนาะ
ดั้งเดิมเลย
แค่กระเทียมกับพ่อแห้งแล้วแซ่บแล้วเนาะ
ที่สุด แบบดั้งเดิม
เอ้าถือคนบ่ล่ะอุทัยยังบ่ได้นามสกุล ใช่แล้วชื่อเพิ่น
อุไรวัน
นามสกุลแม่นบ่ คนถือคนบ่เนาะ
วิไลรัตน์อุไรไทย
แม่นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสแกนมันก็จะบ่ผิดว่า
จ้า เป็น500
500พอดีเนาะ
จ้า
ไปเรียบร้อย
สองไอ้สาม
จันคำทาง
ขอบคุณค่ะแถมข้าวเหนียวให้แล้วขอบคุณจ้า
แถมไปมานำ
จ้าแถมให้แล้ว
โอ้หักแล้ว <laughs> เฮ้ย ลืมถามเนาะ
จ้าว่าเป็นไง
ไปเด้อไปเด้อ
ค่ะ
สัตว์คักสัตว์แน่สุ เออ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ สภาพเส้นทางจาก
โอเค ไป
ตัวเมืองกาฬสินธุ์ไปสมเด็จนะ
ไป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 
ตอนนี้ยังไม่เข้าอำเภอสมเด็จนะ
เจออีกคนหนึ่ง
อำเภอสมเด็จปุ๊บก็ขึ้นภูพานแล้วครับ
มุมา ขนาด
วินดี้เดินทางขึ้นภูพานกลางคืนประจำนะครับ ขับคนเดียวกลับคนเดียวครับ
เด็กน้อยอายุ 13 ปี
พื้นที่จังหวัดข้างเคียง
จะทำมาหากิน
บ้านเกิดวินดี้นะครับ
เนาะ
ช่วงนี้เป็นทางไต่ขึ้นเขา ขาขึ้นมานะแต่เราลงไปนะต้องไต่ลงไป ใช้เกียร์ต่ำครับ กลางภูพาน พระตำหนักภูพานราชนิเวศ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสามัคคีธรรมมาสัน เพิ่นเทศถนนกัน เด้อแดงเอ้ยออดเอ้ย พ่อแม่เอ้ย อ่ะ สงสารเด้อ สาม
ตัวล่าสุดตัวอะไร
13
13ป่ะ เพราะตอนแรกว่า
โอ้อะไรมายัง
จะซื้อ12 นั่นแหละ
หมึกผัด
ยำบ่โอ้โหบ่ชิดกินบ่ได้มึก
ตอนแรกผมว่าผมจะซื้อ12นั่นแหละมันลดราคา
เอารถอะไร12ก็ได้อยู่
เหลือ 7,000นะ
ไปตึกป่า
จากหมื่นอ่ะ
ไปตึกป่าเฮ็ดคลิปไปน้ำ
นั่นแหละ
เฮ็ดคลิปไปน้ำเอาไปเบิ้งแล้วยังพอไป เข้าไปกว่านี้มันบ่ได้เห็นรูปเฮายังน้อยเด้เขาต้องเฮ็ดไว้นะ
นั่นแหละมีน่ะมีก็เลยว่ามีอยากซื้อตอนแรกนะ ลดราคามันเปิดกล้องมันเปิดเลยนะ
อะไรมายังน่ะ ติ๊ก ติ๊ก ฮะ เอามาขึ้น
เอาจะนอนไผ
นอนเฮือนป๋องเอาอันมัม
เออเขาก็มาแต่เรื่องเออบริเลียวเบื้องรถ
เสียวสุกเขาเอาดิบ
ฮะ
อันติ๊กเอาดิบมันแหละ
อืมซุกเอาไปให้นางซะเพื่อไปวัดไปว่า
บักคำบอกชื่อยังมันบัง
บัก ล็อกกี้
ล็อกกี้
ของจากกสินบ่
บักน้อยบักน้อยเด้
อีแพตตี้
เพตตี้ล็อกกี้โอ้
หุ่นแลมโบ้
เออ แลมโบ้
บ่แม่นแลมโบ้บัก โรเบิร์ตแลมโบ้น่ะซื้อกระลอก
อันมันเสียภาษีแพงก็เลยอันที่เอากล้วยไปเสริมภาษีอีกให้ถ่ายรูปไปให้มันเบิ่งแปลงไฟนะ
เออ ก็คือไอ้ปลูกให้เห็นไหมล่ะ
เออ
เห็นบ่อ้อย อ้อย อ้อยเด้อ อ้อยเด้อ เอาไป
เออ
มันขึ้นง่ายอ้อยนะ
เออ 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 นั่นแหละ
อ้อย
ไอ้ถ่ายรูปไปให้มันเบิ่งบ่ โอ้ย เขาบ่ฮู้ว่ามันเก็บแปลงใด จ่ายภาษีไปซื้อบัดนี้อัน ถ่ายรูปไปให้เบิ่งบอกว่า <laughs> แจ้งมันไว้
มันมีแต่หญ้าต้นกระถินก็ต้องเอาไว้
เออ เออ ปลูกไว้นะ อ้อยดำมีบ่ติ๊ก เอ้ย ได้อ้อยดำแล้วไปลงไว้เนาะ นั่งลงวัดเหรอบ่ นั่ง นิกกี้ นิกกี้ นี่ เออ ทางผ่านออนไลน์ ไม่เป็นไรพ่อ ว่าง
เอาหลายๆเอามันเหลือสามต้นเหลือมันบ่ใหญ่นะมันเกินสามต้น
เออ จักสามพอดี
ตัดเอาเงามาให้หลายแน่เงามันหน่อยนะ ที่ทางเป็นแปลนนี่เด้อหมก
โอ้เสียดายดิ
หญ้าหุ้มหลายมันตายเด้
โอ้ยมันหน่อยโพดอันเนี้ย <laughs>
มันน้อยมันก็บ่ตาย
บ่มันบ่ได้หัก
เออถ้าหัวมันย่างมันก็ติดอยู่ได้
เสียดายดิ
มันบ่มีหากมันก็ติดขนาดมีหัวตะโกดติดหน่อยๆก็ได้กล้วยมันปลูกง่าย ปลูกไปโลดหามันติด
ก็เลยจักหนอหนึ่ง
โตซับเอาเลิกๆได้ไหม
ไปเอากับอัน อาจารย์
ติดอยู่ค่ะมันติดอยู่มันมีนอน
ทองผาภูมิ <laughs> ซื้อเอาได้ ซื้อเอา เกรงใจเขาไปขอซื้อญาติเขาว่า ไปซื้อเอาอยู่ป่าหัว เขาปลูกขายเด้เขาปลูกขายติ๊ก ปลูกขายหลอกเขาฮะ มีซื้อวัดเลย
เอาไปเอาเอ็นไปหาโล เอ็นนี่หลอดบ่มาหรือบ่มีแนวขาย
อ้อยดำเอามาปลูกกันนะ มัดใส่ท้ายรถ ไปเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นแล้วบุญแล้ว เอาเด้อว่าแล้วว่าเอาไปเฮ็ดพัดเด้อไปแถวก็ได้ก็เอาพักกัน
อ้อยขาปลูกบัด
พักกัน เอาเพื่อลำสองลำละ ทั้งกล้วยทั้งอันนั่นเพิ่นเอามาเฮ็ดบุญนะ มีแต่สายบุญสายทั้งอันอุดรแล้วไป ฮะ เออเดี๋ยวมากินนี่ละ
เขาได้เงื่อนในครัวของมันหมอเสาให้ ต้นก็มูต้นต้นฟ้าหมูไว้ ยังไม่ได้เก็บที่เขาหลาย
พันบ่ซ้ำกัน พันบ่ซ้ำกันเพิ่น พากันขุดให้ ซื้อเอาเบิด
น้อยอยู่ไหนนี่
ฮะ
โอ้หน่อยก็เลยใส่
มงน้อยติ๊กให้
เออ
อยู่ใส่ละต้นมัน
ก๊อกนี่ก็ก๊อกนี่
เออปลูกไว้ในได้อันปลูกไว้เนี่ย
วงไงโอ้ ยวงไงไม่ได้เอามา
เออ
เนี่ยมันเอามาจากใส่บุญรับบอกว่าน้องตายจริงๆ
เอาเดี๋ยวจังที่อันมังม่วง
ปักออกอันนี้ ไปซุ่มจะกองไฟยาวไปทั้งแบบ
เออเดี๋ยวเอามือสั่งออกเดี๋ยวละ อันนี้อัน ไอ้พันธุ์มังม่วงแก้วบ้านเฮาอะนะมีไผปลูกอยู่บ่
เอายางลงไปนั่นจะลืมมาขึ้นมาเสียมเสือมันนับเจ้าของ
เออของนางมีแต่เสียมมึงจกเด้อ
เอามาจากไส
ไปนี่ละ
เออ
เฮ้ยเสียเอากระป๋องซะบ่ตัวใดพูดไง
เดี๋ยวแกนเอายางให้จี้มันปลามันหกแล้ว
เออ
ไอ้พอน้ำหลังไปอะนะประกาศพวกกัน
เอาขึ้นมาครบอยู่แต่ว่าหักอาจจะอยู่เฮือนนั่งเฮือนป๋องสองบอล
ส่งให้มันถือนะ
เออ
ยายเขาซับซ้อนย่างเขาใส่ยายเขา
เออ
เพราะว่าคนการคนยังเนี่ยมันขึ้นเขาก็เอากองเข้าไป
อืม
คนรักษา เอาเงื่อนดึงไปส่งเงื่อนดึงหาบาทไปดีกว่า
เออ
นี่กล้วยเลยมันลง
ซื้อมันมีบ่ซ้ำกับอันของนางมีบ่เนี่ยนะ
เอ๊ะมันไปออกเป็นหมาก
ไปอัน นั่นคือบ่คือกันเนาะ
กล้วยกินใหญ่คือกันนั่นแหละดิ
อันนี้ก็แนวหนึง
กล้วยเขามาพันมาจากเมืองอุบลน่ะนะ
อันนี้บ่
กินใหญ่
ซื้อมันเดี๋ยวเอาถ่ายรูปเราไปถ่ายในเน็ตเบิ่งในเน็ตก็ฮู้เลยพันใด จะได้จักนอนะขอจักนอหน่อยเด้อ อืม อืม พร้าวน้ำหอมเมืองสมุทรสงคราม นะรอดต้นเดียวเหรอ ขยายกล้วยมานี่ ตรงกลางดินไม่ให้มันมีอะไรโล่งๆไว้ปลูกบ้านเนาะ ต้นไม้ยืนต้น เอามาแถวนี้ น่าจะตายหมดอะ วันอาทิตย์ที่11นะ ขยาย กล้วยพันธุ์ต่างๆอ้อยดำ <laughs> เอาไปปลูกไปจะนะ ดินใหม่ดินถมเนี่ยน่าจะขึ้นดี อ่ะ ขยายกล้วยน้ำว้า กล้วยแดงไปนู่น ขยายไป เติมเอากล้วยไปใส่ทางนู้นด้วย นี่กล้วยเอามาจาก เมืองกาญนะ พันธุ์ เอามาจาก ทองผาภูมิ กำลังขึ้น กล้วยหอมนะ พันธุ์นี้ กล้วยหอม นี่กล้วยนะกล้วยตีบ กล้วยตีบ อันกล้วยตีบเอากล้วยตีบไปขายด้วย ด้านนี้วาง12 9 12 เมตรเนาะ12 เมตรมานี่ วันนี้ไปพุ่นเด้ ที่เฮือนก็ บ่ถึกเด้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เนาะ พุ่นมาพี่17พุ่นไปพุ่น12พี่เด้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้า ก็ยัง10หนึ่งบัดนี้ มันแม่นบ่10 10 11นี่ละ จังว่ามัดไป อาทิตย์ละมื้อเนาะ เห็นงานบ้านเฮาสบายเลยเว้ย เนาะ เห็นมันม่วนสบายเลยบ้านเฮา
วันจันทร์มื้ออื่นครับ
เออ <laughs>
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ